ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่อง 420 เทรดเพื่อชีวิตกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามาเป็นการเจาะลึกแนวนะครับ มา เราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันครับผม ตรงนี้เป็น ตอนนี้เป็นเทรนด์เป็นเทรนอะไรครับผมนี่มาถึงไม้แรกของเราเทรนด์เป็นเทรนขาลงครับ แล้วก็มีเส้น grid นะผมเนี่ยผมวัดแนวด้วยสายตาก่อนนะมี reject อย่างรุนแรงนะ เดี๋ยวรอก่อนรอราคานิดนึง มี reject แล้วผมไม่อยากกด ขึ้นไปอีกนิด โอเค จึ๊ก reject แล้วสวยงามฮะ มองออกกันไหมครับว่าใช้แนวไหน และตามเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับผมพี่มือใหม่ฝึกวิเคราะห์ไว้นะครับผม คอมเมนต์ไว้ก็ได้ นะครับผม ห่างหายกันไปนานคิดถึงไหมฮะ <laughs> นะครับผม ก็ มาเทรดชิวๆนะครับผมวันนี้ อันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะผมเอามาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วคัดแต่ไม้ชนะมาให้ดูเลย เน้นๆแล้วผม ลุ้นลงไหม ลงไม่ลง อุ้ย โอเค ปิดแดงได้สวยงามครับผม มาดูการวิเคราะห์ไม้แรกกันเลย นะ อันดับแรกมองเทรนก่อนครับผม เทรนตอนนี้เป็นเทรนอะไรผมนับ swing high ล่าสุด โอ้โห เดี๋ยวขอปรับ เอาใหม่นะ นับ swing high เป็นไง high เป็นไงครับผม high ต่ำลง low ครับ low ก็ต่ำลงด้วย เห็นไหม เนี่ย มันมีการสร้าง swing high swing low ที่ต่ำลงปั๊บเราก็ตีเส้นได้ประมาณนี้นะ โอ้ ขออภัยฮะ ปั๊บ โอ้ไม่ตีแล้ว วาดไปอย่างนี้แล้วกันเนี่ย เทรนเป็นเทรนขาลงนะครับผมนะ หลังจากนั้น เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับเก่า แนวรับเก่าดูไงก็คือดูเนี่ย จุดที่มันชนแล้วเด้ง มาชนแล้วมันก็เด้งไปอีก แล้วก็ตีเก็บเนื้อผม เก็บเนื้อ แล้วเก็บปลายไส้ ตรงนี้ก็จะได้แนวรับนะผม จากแนวรับเก่าเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ นะครับผม เนี่ยแท่งนี้มันแท่งยืนยัน แท่งนี้มี rejection นะผมบอกมีเส้นกริดด้วย ตรงนี้เส้นสีเทานะ มี reject ชัดเจนก็กดเข้าไปนะผมก็วินไปไม้แรกครับ โอเค มาดูไม้ต่อไปครับผม reject ไหม โอเค กดเลยผมไม้เนี้ย ไม้แล้ว ไม้นี้ไม่รอ reject ครับผม เพราะชอบรูปแบบครับผมไม้นี้ เป็นรูปแบบแบบ โอ้ มีการยืนยันของแรงขายแข็งแรงมากครับ นะครับ รอลุ้นนะผม <laughs> อย่างเงี้ย แนวเดิมเลย ตรงเนี้ย <coughs> เมื่อกี้เราแค่เล่นปลายไส้ เอ้ย เมื่อกี้เราเล่นเนื้อเทียน เราเล่นโซนล่างนี้เราเล่นโซนบนบ้างก็ได้ โซนปลายไส้ครับผมวันเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปลายไส้เพราะอะไรนะ <coughs> เราจบแท่งนี้ก่อน Win ไป win ครับผมงามๆครับ <laughs> อันนี้มันคู่เงินเดียวกับเมื่อกี้เลย นะครับผม โอเค อธิบายตรงนี้นิดนึง เทรนขนาดนี้เป็นเทรนขาลงใช่ไหมเห็นไหม ปั๊บหลังจากนั้นมัน break out แนวรับตรงนี้คือแนวรับ break out มาแล้วผม ก็ขึ้นมา retest มีแท่งยืนยันแล้วก็มี reject ครับผม แต่มันมีโซนปลายไส้เห็นไหมโซนนี้กดลงโซนนี้กดลงบอกว่ามีแรงขายมากนะผมแท่งเนี้ยกับแท่งเนี้ย แล้วนี้ก็เป็นโซนรับเก่าพอดีด้วยเทรนก็เป็นขาลงด้วยเห็นไหมองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมมีแท่งยืนยันด้วย แต่นี้ไม่รอ reject ก็เพราะว่านะครับผม ชอบโซนแรงนี้บางทีเราอาจจะไม่ต้องรอก็ได้นะผม โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคมารับชมไม้นี้กันเลยครับผม ไม้นี้จะเป็นการรูปแบบ สวนเทรนอยู่แล้วนะผมสวนเทรนย่อยแต่ตามเทรนใหญ่นะ เราไปดูกันนะ เนี่ยผมเปิดมาเจอกดเลยจังหวะเมื่อกี้เห็นไหม reject ปุ๊บใส่เลยผมตรงเนี้ยมันมีแนวของแรงซื้อผมเนี่ยอันนี้นำ ตัวอย่างโซนแรงซื้อมาให้ดูแบบชัดๆนะ แต่นี้ก็ มีความเสี่ยงนะพอแรงขายลงมาแข็งแรงแต่มันเป็น sideway กรอบแคบไง วิเคราะห์เทรนถ้า มองได้สองมุมนะทั้ง sideway กรอบแคบแล้วก็เทรนขาขึ้น แต่กราฟตอนนี้ซื้อขาขึ้นได้เปรียบเพราะผมเพราะเทรนกำลังขึ้น วันนี้ผมคิดว่าจะแพ้แล้ว ก็เลยเตรียมเบิ้ลแล้ว <laughs> เตรียมกดแท่งต่อไปนะ โอเคชนะเฉยนะ แม่เกือบไปเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันนะ ถ้ามองเทรนใหญ่ตอนนี้เนี่ยเทรนมันเป็นตัวยกตัวขาขึ้นใช่ไหมฮะ แต่มันมาสร้างกรอบพักตัวตรงนี้ผมเนี่ย เขาเรียกว่ากรอบ sideway กรอบแคบเห็นไหมฮะมันแคบแต่เทรนใหญ่ขาขึ้นนะเรามองหน้าซื้อขึ้นจะได้เปรียบนะผมหลังจากนั้นก็มีแนวเนี้ยผมเป็นไง doji นำทางนะครับผมเนี่ย doji นำทางขึ้น แล้วก็ มีแท่งนี้ผมเห็นไหม โซนแรงซื้ออะแท่งเขียวใหญ่นะโซนเขียวใหญ่เนี่ย มันมีบอกว่ามีแรงซื้ออยู่มากเนี่ยตรงนี้ก็มีปลายไส้ด้วยนะผมเนี่ยปลายไส้ตรงนี้เป็นแนวที่ดีมากหลังจากนั้นกราฟลงมา reject ผมว่ากดเลยผมอันนี้ เป็นการชิงจังหวะนะผมแต่ได้ราคาไม่ดีไปหน่อยนะ <laughs> โอเค ถือว่ารอดไปนะ โอเคผมอันนี้ใช้วิชามารนะผม วิชามาร15 วิ เข้ามาช่วยสักหน่อยนะ อันนี้เป็น pattern M นะผม M พับขาที่โซนแนวรับนะเจอโซนแนวรับแล้วตีไว้ก่อนเนี่ย ตัวนี้ส่งกราฟขึ้นแต่กราฟมันเหมือนจะไม่เล่นกับแนวรับเราครับผมพอมันกลับตัวก่อน แต่ตรงนี้ก็ผมก็เห็นอีกโซนหนึ่งแล้วเหลือไปเห็นแล้ว บวกกับมี Price Action Pin Bar ด้วยนะเดี๋ยวต้องรอหลัง V30 นะมันถึงจะกดจบดี โอเคไปเลยครับผม ไม่รอแล้วไม่รอถึงข้างล่างแล้วเพราะมันมีแนว gap อีกแนวนึงฮะ แล้วก็เป็น pattern M ด้วย สวยงามอะ อันนี้เป็นตัว M ที่สวยมากเลยตัว M ที่ชัดเจนมากเลย ลุ้นนะผมจะขึ้นให้เราไหม โอ้ยอีก2แท่งนะผม เนี่ยถ้า15วิมันก็จะลุ้นๆหน่อยนะ เนี่ยขยับมาให้ดูแนวแกปแล้วผม โอเคตรงนี้แรงซื้อเยอะเห็นไหม มีแก๊ปแล้วมีแรงซื้อไง โธ่เฮ้ยเฮ้ยแท่งสุดท้ายจะลงมา ไม่มีโซนแรงขายครับผมแถวนี้ ไม่ต้องตกใจครับผม <laughs> ไม่ลงมาแน่นอน โอเค มาดูไม้นี้กัน ไม้นี้เป็น pattern อะไรครับผม เนี่ยตัว M ง่ายๆเลยมองแค่นี้เองเห็นไหมและโซนแนวรับที่ผมหาคือเนี่ยเห็นไอ้ช่องว่างนี้ไหมระหว่างแท่งเทียนที่มันกระโดดเนี้ยเนี่ยที่เขาเรียก gap กระโดดก็คือเนี่ยมันกระโดดระหว่างช่องว่างเนี้ยผมตรงนี้ก็สามารถบ่งบอกว่าอะไรก็คือ <coughs> มันเป็นการประมวลผลที่เร็วจัดครับผมของแรงซื้อนะที่เข้ามาประมวลผลได้ว่า แบบมันประมวลผลไม่ทันนะแบบแรงซื้อเข้ามาเยอะจัดอ่ะมันก็เลยเกิดช่องว่าง gap กระโดดเกิดขึ้นบ่งบอกว่าตรงนี้มีแรงซื้อนะ และหลังจากนั้นเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ลงมา retest แล้วก็ขึ้นไปเป็นแนวรับแบบส่งกราฟขึ้นไปแข็งแรงเห็นไหม ดังนั้นผมก็อ้างอิงแค่2จุดนี้ผมเห็นไหมชนแล้วเด้งชนแล้วเด้งตรงนี้ก็ต้องชนแล้วเด้งเหมือนกันประมาณนี้ผมแล้วก็บวกกับ swing high ที่มันสูงขึ้นด้วยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมปลายไส้มันสูงขึ้น ก็บ่งบอกว่าอาจจะปรับตัวขึ้นนะผมแล้วก็โซนแนวรับนะครับ ไม่งงเนาะไม้นี้ pattern M สวยงามเลยนะครับ โอเคฮะมาดูไม้นี้กันนะ ไม้นี้ก็รูปตัว M เหมือนเดิมเห็นไหมแต่มันเป็น M ตัวใหญ่ไง M ตัวใหญ่ในแท่ง1นาที มี reject ก็ด้วยผมใส่เลยผมไม้นี้ พอเห็นชุดแท่งเบรกนะผม ในชุดแท่งเบรกเนี่ยผมเล่นเยอะมากเลย แต่ผมจะบอกนะแท่งเบรกตรงนี้เห็นเส้น grid นะผมลงมา reject ที่เส้น grid นะ บวกกับเป็น pattern M ที่แนวรับนะผม M พับขา แล้วก็เล่นกับโซนเส้น grid นะ โอเคขึ้นไปสวยงามผมขึ้นไปอย่างงี้ นะฮะ แจ๋วแจ๋ว สัญญาณ rejection สัญญาณ M พับขานะผมสวยงามนะผมรูปแบบนี้ในวัน OTC นะ โอ้โห ชิวๆวินขาดไป <laughs> จึ๊ก โอเค เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะฮะอันดับแรกเลยก็คือมองขาตัว M ก่อนนะครับ จินตนาการให้มันเป็นรูปตัว M ให้ได้ เห็นไหมเนี่ย จึ๊ก จึ๊ก อย่างเงี้ยเราก็จะได้รูปตัว M อะ M เราก็รู้ว่า M มันจะพับขาที่แนวรับ เราก็หาแนวรับนะครับผม เนี่ยตรงนี้เป็นโซนแนวรับไง เพราะว่ามันชนแล้วมันเด้งขึ้นไปสูงเห็นไหมชนแล้วเด้งขึ้นไปสูงอย่างเงี้ย เนี่ยคือแนวรับแล้ว ชนเด้ง ชนเด้ง หลังจากนั้นก็บวกมีเส้นกริดนะผมเห็นเส้นสีเทาๆตรงนี้ไหมเส้นกริดนะฮะ แล้วก็มีโซนปลายไส้โซนนี้ เห็นไหมครับผมที่มันชนแล้วเด้ง ชนแล้วเด้งเนี่ย กราฟไม่ผ่านบอกว่าตรงนี้มีแรงซื้อนะเนี่ย แล้วบวกกับมีแนวกริด มี rejection ผมเลยกดซื้อขึ้นไปครับผม อันนี้ก็เป็น M พับขาที่สวยงามเห็นไหมพับขาใหญ่ๆสวยงามเลย ที่โซนแนวรับครับผม ใครงงไหมโซนแนวรับแนวต้านนะผมเนี่ย demand supply zone นะฮะ ใครงงก็เดี๋ยวมาเรียนกันนะผม <laughs> เดี๋ยวสอนนะ ทักไลน์ส่วนตัวมา เรียนฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ <laughs> เอาละครับ มานี่มาให้ดูแนวโดจินำทางนะครับผม <laughs> ดีเจกด ตูมเข้าไปนะ ชอบแนวนี้อะ เพราะมันเป็นโดจินำทางแล้วก็แท่งแดงแข็งแรง อันนี้เป็นแนวย่อยนะผม ที่เราดูกันผ่านมาเป็นแนวหลัก อันนี้มาดูแนวย่อยกันบ้าง แต่ค่อนข้างลุ้นนะผม มานี้เพราะว่า แท่งยืนยันปิดห่างแนวมากเลย โอ้โห ลงมาแรงก็กลัวขึ้นไปแรงอะ เพราะข้างล่างก็มีแรงซื้ออยู่เห็นไหมโดนดันแล้ว โอ้โห ตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายสู้กันดูเดือดมากครับ มี reject ฝั่งแรงขาย ก็มี reject ฝั่งแรงซื้อขึ้นไปเห็นไหมโอ้โห แต่ขึ้นไปลงปลายไส้ โดนปลายไส้ตบมาไหม วิเคราะห์มานี้คือผมใช้แนวโดจิล่าสุดเลยผมแค่นี้เอง เนี่ยผมใช้แค่2แท่งนี้เป็นแนว ก็คือ เนื้อโดจิแล้วก็แท่งแดงเห็นไหม ตรงนี้มันคือแนวของผมแหละ โดจินำทางลง นะครับผม เทรนเป็นเทรนขาลงครับผม เพราะว่า high ต่ำลง low ต่ำลงเห็นไหม swing low swing high ที่ต่ำลง เนี่ยมันก็จะเป็นเทรนพอดีของมันเป๊ะเลยเห็นไหม นี่โอ้โหวาดสวยสุดยอดละ <laughs> เนี่ยเทรนมันกดลงกดลง ตรงนี้ก็กดลงครับผม มีแรงขายอะผมบอกว่ามีแรงขายนะ หลังจากนั้นก็มี การยืนยันแนวแล้วก็การ rejection ในแท่งนี้ กดเข้าไปครับผม แนวนี้ง่ายๆครับผม ชิวๆครับผม <laughs> โอเค มาดูแนวต้านนี้กันบ้างครับผม เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเรียบร้อยแล้ว มีแท่งยืนยันอ่อนแรงปิดใต้แนวให้เรา แล้วรอ rejection อย่างเดียวครับผม ขึ้นไป reject แล้ว โอเค ราคาเดิมเลย รอ reject ทำไมวะเนี่ย <laughs> จะซ้ำครับผม จะซ้ำ เฮ้ย ลงมาแล้ว มันช่างน่าซ้ำซะเหลือเกิน <laughs> หวาดเสียวครับผม โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะผม เดี๋ยวผมให้ดูแนวตอนท้าย ก็อยากให้ดูแนวที่หลากหลายนะผม แนวหลักแนวย่อย อันนี้เป็นแนวหลักนะผม มองเห็นได้ชัดเจน แล้วส่งกราฟได้ไกลด้วย แนวย่อยจะส่งกราฟได้ประมาณ 4-5 แท่งอย่างเงี้ยผม เรียกแนวย่อย แล้วก็มองเห็นไม่ชัดเจน อันนี้เป็นแนวหลักที่ชัดเจนนะ และรูปแบบก็ได้ด้วยเห็นไหม เขียวใหญ่มา แท่งโดจิอ่อนแรง แล้วก็มี reject แท่งนี้ต้องปิดแดงสวยงามครับผม นะ ตามทฤษฎีนะ เห็นไหมฮะ มันต้องปิดแดง เป็นไง เดี๋ยวให้ดูแนวครับผม เนี่ย ผมใช้แค่โซนนี้เลย เนี่ยเห็นไหมผมใช้แค่แนวโซนเนี้ย เพราะมันชนแล้วเด้งลง ขึ้นไปชนแล้วก็เด้งลง แล้วขึ้นไปชนแล้วก็เด้งลงมาแข็งแรงอีกเห็นไหม เห็นความแข็งแรงของแรงขายตรงนี้ไหม แล้วตรงนี้มีปลายไส้เห็นไหม ปลายไส้เนี้ยบอกว่ามีแรงขายอยู่ มาก และกราฟก็ส่งเห็นไหม มันส่งกราฟได้ยาวนานแค่ไหนอะ มันส่งกราฟลงกราฟลงกราฟลงเรื่อยๆเลย แปลว่าตรงเนี้ยโหแรงขายเยอะมากเลยเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็มีแท่งยืนยันมี reject แล้วก็กดเข้าไปครับผม ง่ายไหมฮะ หาแนวชัดๆเนี้ยผม อาจจะกดไม้ใหญ่นะ ให้หาแนวแบบนี้เลย บอกตัวเองด้วยผม <laughs> เพราะว่าแนวนี้เป็นแนวที่สวยมากนะผม ราคาไม่ดีก็ยังชนะครับผม โอเคนะครับ โอเค มาดูไม้นี้กันนะครับผม เนี่ย หาโซนชัดๆแล้วผมนะจัดเลย อยากให้ดูครับผม ผมใช้โซนไหนชัดๆ โอ้ ตอนนี้ราคาไม่ดีนะผม ตอนนี้เล็งราคาอยู่ครับผม ลงมา ลงมา นั่นแหละ จึ๊กเข้าไปครับผม นี่ กดก่อนค่อยตีแนวครับผม ตามสเต็ปเดิมเรานะ เพราะแนวนี้เป็นแนวที่สำคัญมากเลย เห็นไหม มันส่งกราฟแบบชัดเจนที่สุดอะ เห็นไหม ผมจะสังเกต ผมจะเล่นจุดที่มันส่งกราฟชัดเจนอะ เพราะว่ามันมีแรงซื้อแรงขายที่ชัดเจนเงี้ยผม โซนเนี้ย เนี่ย เห็นไหม มันจะมีชุดเขียวชุดใหญ่อยู่ ที่ส่งกราฟแบบชัดกว่าโซนอื่นเลย แล้วก็มาอ่อนแรงด้วย เห็นไหมฮะมาดูแนวกัน เนี่ยครับผม แนวเนี้ย จุดส่งกราฟแล้วก็จุดส่งกราฟที่ชัดเจนไหมฮะ เขียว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 แล้วก็เขียวเขียวเขียวตุ้มตุ้มขึ้นมาเงี้ย ผมบอกว่าตรงเนี้ยมีแรงซื้อนะ เราก็เลยตีเส้นมาหลังจากนั้นแท่งเทียนก็มาเล่นกับแนวนี้ผมสังเกตจากการทิ้งไส้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มี reject แล้วกดเข้าไปครับผมเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันชนแล้วเด้งชนแล้วไม่ผ่านนะผมเนี่ยโซนนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยครับผมให้มาดูโซนแรงซื้อแรงขายแบบชัดเจนนะผมเนี่ยเห็นไหมเทรนมันลงมาแบบแข็งแข็งแข็งเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลยทำไมเรากล้าสวนนะเพราะแนวเราดีไงเราก็เลยกล้าสวนอะไอ้พวกกดแล้วทะลุมันเหมือน พวกเขายังไม่เข้าใจแนวมากพอครับผมวันนี้ผมก็เห็นบ่นกันตลอดเลยในกลุ่มประเทศไทยนะว่า โอ้อะไรนะกราฟเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเคารพแนวเลยกดทีไรทะลุตลอด ต้องเอามาดูว่าผมแนวที่เขาตีว่าเขาตีถูกต้องหรือเปล่าอะ แล้วตีไม่ถูกมันก็ทะลุได้ครับผมแล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะผม ที่ทำให้ทะลุอะ ต่อให้ลูกเข้ารูปแบบ 100% มันก็ทะลุได้ครับผม ไม่มีอะไร 100% นะในตลาดนี้ นะครับ โอเคมาดูแนวนี้ผมอันนี้เรียกแนวย่อยนะผมนี่เนี่ยนำแนวหลักแนวย่อยสลับกันมาให้ดูนะ ก็จะได้เห็นความชัดเจนนะ รอ reject ครับผม โอเคมีเจกแล้ว ซ้ำดีไหม <laughs> ไม่จะซ้ำดีไหม ซ้ำก็ราคาไม่ดีแล้ว ลังเลว่าจะซ้ำดีไหม <laughs> โอ้ ไม่เอาดีกว่านะครับผม ไม่อยากซ้ำกลัวแตกนะมันยังไม่อ่อนแรงเลย อันนี้เราส่วนแห้งแรงนะผมแล้วก็เป็นแนวย่อยด้วยนะ มันก็จะเสียวๆหน่อยนะ <laughs> ไม่รู้จะโดนโซนแรงขายตบมาเปล่า ยังไม่ชัดเจนแต่เทรนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะ เทรนขึ้นสวยนะผม ปิดเขียวใหญ่ๆไปเพื่อนแท่งนี้ เนี่ยให้ลุ้นตั้งนานสุดท้ายก็ไปปิดเขียวใหญ่ครับผม โธ่จะให้ลุ้นทำไม สังเกตจากเทรนอันดับแรกเลยเพราะอะไรครับผม low ยกขึ้น high ยกขึ้นเห็นไหมครับ ผมบอกว่าเทรนกำลังเป็นเทรนขาขึ้นไงครับผมเห็นไหม เทรนกำลังเป็นเทรนขาขึ้น เราก็หาแนวรับของผมแนวรับที่ดีก็เป็น doji นำทางของเรานั่นเองนะฮะ doji แล้วก็นำทางขึ้นนี้เป็นแนวย่อยไหมส่งได้ 2-3 แท่งเองหลังจากนั้นกราฟก็กลับลงมา มี rejection แล้วก็กดเข้าไปที่ไม้นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับสาระความรู้วันนี้นะ ช่วงนี้ว่าก็ กดไม้ใหญ่พอได้แล้วผมเห็นไหม ขยับมา4มา5เหรียญแล้วก็โอเคแล้วแค่นี้ก็ใหญ่สำหรับผมนะแต่อีกหน่อยผมก็กด1,000 เหรียญให้ดู <laughs> ครับไม่ต้องกลัวอีก1 ปีข้างหน้าแน่นอนนะผมไม้1,000 เหรียญแป๊บเดียวนะขอเวลาหน่อย สำหรับนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปเยอะนะพี่ๆขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ